คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ น้องแนทจะพาเล่นเกมซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน อ๋อ มาช็อปกันดีกว่า มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปตะกร้าเลย ตัวที่แพงเอ่อ ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นรูปกุ้ง lobster นะคะ ตามด้วยเนื้อ นม ขนมปัง เอ่อ คุกกี้แล้วก็ขนมปัง อันนี้ชีสหรือเปล่า ตามด้วยผลไม้กล้วย แอปเปิล องุ่น เอ่อ หอม แล้วก็ไข่นะคะ ไข่ถูกสุดเลย ข้างนอกมีตัวคูณด้วย มีตั้งแต่คูณสอง คูณถึงคูณห้า เอ่อ มีตั้งแต่คูณสอง คูณสาม คูณสี่ คูณห้า นั่นเอง scatter ลงสามตัวเข้า free game จะได้มาสิบรอบหมุนเนาะ ตัวคูณมีตั้งแต่คูณห้าถึงคูณห้าสิบใน free game นั่นเอง อ๋อ ไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เกมนี้ซื้อไม่ได้นะ ทุกคนต้องปั่นเข้าเอง วันนี้พกทุนมา หกหมื่นสองพัน ค่ะ จะรอดหรือจะร่วงแนทไปที่ bet สิบเลย ห้าสิบหมุน จัดปุยรุยไป เออ ช่วงนี้แนทมาเล่นเกมที่มันซื้อไม่ได้แล้วค่อนข้างจะมีกำไรนะคะ ก็เลยมาลองทำคลิป เอ่อ แนวนี้ดู อุ๊ย ตะกร้า ตะกร้าขาดอันเดียว หนูจะเข้า free game แล้ว โอ้โห เสียดายค่ะ ไม่ลง อืม ทรงดี ทรงดี ทรงมีกำไร <laughs> ไปค่ะ สี่สิบหมุน ตะกร้าสามอันเท่านั้นนะ เกมนี้แนทว่าเป็นเกมที่เข้า future ค่อนข้างยาก แต่ว่ามันมีคูณค่อนข้างเยอะเนาะ อุ้ย โอ้โห พอบอกเข้ายากปุ๊บเข้าให้เลย เออ หยามกันชัดๆ โอ้ย ทุกคนเข้าฟรีไวมากอ่ะ เพิ่งบอกไว้เมื่อกี้ว่าเข้ายาก ได้มาสิบ free game นะ ตกคูณตั้งแต่คูณห้าถึงคูณห้าสิบเลย จึ๊บ อืม แวะจ่ายบ้างอะไรบ้าง อย่าว่าวหลาย กล้วย สวย อุ้ยกุ้งได้ตัวแพง กล้วย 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 กล้วยหอม จอมโซนไข่ ไข่ เอ้ย คูณเก้าอ่ะ ปึ้ง เก้าสามยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือเจ็ดหมุนนะคะ เก็บตัวคูณไหมไม่เก็บเด้อ คูณหมุนต่อหมุนเลย ชึบหัวหอม คูณห้า ไหนอยากเห็นคูณห้าสิบจังเลย ชึบ เนื้อ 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 โอ้โห ไม่มาได้คูณแปด สามสิบสอง ชึบ มะเขือเทศ ไม่ใช่หรือเปล่า ไข่ อู้ คอมโบยากเนาะ สองหมุนสุดท้ายค่ะ อ่า ไปต่อหรือไม่ ไม่มีคูณแปด สามสิบสอง ชึบ โอเค เข้าฟรี มาไวจบไวมาก สามร้อยแปดสิบเอ็ด free game bet สิบ ชึบ ก็ยังกลับมาเท่าทุนนะ ยังไม่ขาดทุน ลองดูฟรีที่สองละกัน ไม่รู้จะลงไหม scatter มาทีละสองตัว เออ มา มันต้องลงให้ได้อีกสักรอบหนึ่ง ชีส ไม่มายี่สิบสองหมุนสุดท้ายค่ะ ชวิง ตะกร้าสามอันเรียกมาแก้มืออีกสักรอบหนึ่งชีส แตกนอกก็ได้นะ เกมนี้มีตัวคูณข้างนอก เออนะเคยไหลแตกนอกมาเป็นพันเลยล่ะ เบ็ดต่ำๆนี่แหละ ไข่ได้ไหม ดูช่องเยอะมากเลยอะ ดูมันน่าจะคอมโบง่ายนะ แต่ก็ยากอยู่ ไข่ทีเดียวบางทีจบเลยไม่มีรอบสอง ตะกร้ามาสองอันบ่อยมาก ไปเบ็ดยี่สิบต่อเลยค่ะ อีกห้าสิบหมุนนะคะ ชึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ สี่สิบสี่หมุนสุดท้าย ตะกร้า ตะกร้า เอ้ย กล้วย ไม่ได้ ลายคละกันมาเลยนะ รู้เลยว่าแบบหมุนต่อไปต้องไม่มีตัวจ่ายอะไรเงี้ย รอบต่อไปกล้วยได้ คุกกี้ ให้คุกกี้ทำนายกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ๊ย กุ้ง ล็อบสเตอร์ เนื้อ โอ้โห โคตรน่าไปต่อนะ ดอกดอกเนี่ย สัญลักษณ์เดียวกันเต็มเลย แต่มันมาเลือกตัวอื่นเนาะ เลือกที่จะมาตัวอื่น ตัวคูณไปไหน โห ไหลดีขนาดนี้ตัวคูณต้องมาแล้ว คูณห้าไป โอ้โห ไม่มีคูณห้านะคะ แล้วก็ไม่มีแม้แต่คูณสอง ชึบ นั่นแหละ เกมไหลดีชอบทำงี้แหละ ชีส ไม่มี ยี่สิบห้าหมุนครับ จึ๊บ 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 โอเค คูณสอง ห้าสิบ ยี่สิบหมุนกับเบ็ด ยี่สิบนะ ทุนลดไปนิดหนึ่ง ทุนลดไม่เยอะ จ่ายนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ลุ้นเข้าฟรีรอบที่สองเนี่ยอาจจะจ่ายก็เป็นได้ สู้นิดนึง สู้นิดนึง ไป คูณสอง แปดสอง สิบหก เด็กอนุบาลยังคูณได้เลยเนี่ย ขอแบบคูณเยอะจนไม่ได้ คูณเยอะจนไม่รู้จะบวกยังไง สิบสามหมุนนะคะ จึ๊บ อ่า เออ หัวหอม อุ้ย กล้วยก็ไม่ได้ จะจบแล้วนะคะ เบ็ดยี่สิบ เดี๋ยวไปเบ็ดสามสิบต่อเลยมา scatter ขอสามตัว ขอสาม ขอสามได้เปล่า กล้วย ไข่ กล้วย สี่สิบเจ็ดหมุน ปึ๊บ โอ้ย ขาดทุนแล้วนะตอนนี้ ลุ้นฟรีเกมเนี่ย ไม่มาสักทีหนึ่ง คูณสอง สองหกสิบสอง ร้อยยี่สิบ ชึบ ชึบ ไข่ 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 ไม่มาสักทีหนึ่ง เออ คูณสี่ ร้อยหกสิบสอง สี่สิบหมุนสุดท้ายนะคะ ปิง องุ่น ผลไม้ของถูกอะ แต่ถ้ามันคอมโบกันเรื่อยๆอะ จากถูกรวมกันมันก็เยอะไง ลุ้นตัวคูณมา โอ้ ตะกร้ามาสองอันเนี่ยไม่พอช้อปปิ้งนะ ต้องสามนะ โอ้ย กล้วย อุ้ย คูณห้ามาด้วย โอ้ สวย ตูม ยังไม่ big win เลย แตกมาเกือบห้าร้อยใน bet สามสิบ เออ ขอตัวคูณ ขอตัวคูณ อือหือ ตัวคูณไม่มา โอเค จ่ายคืนเลิศอยู่นะ ถ้ามันยังจ่ายคูณ เอ่ย จ่ายคืนอยู่อย่างนี้ หนูจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเนาะ สู้สู้ คูณสอง คูณห้า เออ ไข่ชีส เออ องุ่น เออ ขอตัวคูณหน่อย เออ ชีส อุ้ย ตัวคูณไม่มา โอ้ย ถ้าตัวคูณมานะก็จะสวยอยู่ละ โห ไหลโคตรดี สิบหกหมุนสุดท้าย โอ้ สักคูณห้านั้นก็น่าจะ big win แล้วมั้งเมื่อกี้นะ เสียดายว่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่าว่าวเลย อืม แอปเปิล สามสิบเจ็ด เก้าหมุนสุดท้ายค่ะ จืบ อุ๊ย มันมาสองตะกร้า เศร้าอ่ะ ชีสได้ปะ ไข่ได้ของถูก สามสองหกหกสิบ ไป ลุย อุ๊ย อุ๊ย เป็นสี่สิบเข้าฟรีหมุนแรกเลย เอาแล้ว ขอให้แตกหนักๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราขาดทุนแค่พันเดียว อุ๊ย คูณยี่สิบห้าไม่มีตัวจ่าย อุ๊ย เสียใจว่ะ กล้วย กล้วย ไหลหน่อยเฮ้อะ คูณข้างในค่อนข้างจะเยอะ เสียดายคูณยี่สิบห้าเมื่อกี้นะ เออ ไข่ โอ้โห คูณยี่สิบมา ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่เกมไม่จ่าย จึ๊บ อ๋อ วิจ่ายต่อเฮ้อะ โอ้โห มีคูณห้ามา ปิงสี่หมุนสุดท้าย โอ้ยอย่าเพิ่งว่าวเลยขอร้อง เออ หัวหอม ไม่มาหัวหอมก็มาหอมหัวได้นะ อืม ชีส เออ สวย คูณเยอะกว่านี้ ขอแรงกว่านี้คูณสิบว่ะ ห้าร้อยอยู่ เออ กลับมาเท่าทุนละ แต่ก็มีกำไรนิดๆหน่อยๆนะคะ อุ้ยคูณห้าสิบ อุ้ยคูณเยอะที่สุด อุ้ยน่องไก่ไม่จ่าย อุ้ยคูณเยอะที่สุดนะคะ ของเกมนี้คือคูณห้าสิบ Super mega สองพันอ่ะฮะ มีกำไรหนูบอกเออ มีกำไรนะ เดี๋ยวนี้เกมที่มันซื้อไม่ได้น่ะ โอเค bet สี่สิบได้มาสามพันสองสวย สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลิกเลยกำไรนะคะวันนี้นะ เลิกเลยเลิกเลย วันนี้พกทุนมาหกหมื่นสองขึ้นมาหกหมื่นสี่ได้กำไรด้วยอ่า น้องแนทขอตัวลาไปก่อนแบบมีกำไรนะคะทุกคนนะ ชอบฝากกดเอ่อไลค์กดแชร์ให้หนูด้วย สวัสดีค่ะ